ชาลีกันนะ ดูชาลีมาอยู่ในนี่ตัวก็มืดตึบลึบ โอ้โหทำไมเธอมาอยู่ในเตาถ่านเนี่ย ที่นอนมีตั้งเยอะตั้งแยะ ชาลีฮัลโหล <laughs> หมดที่จะนอนแล้วนะ ทำไมอะลูกร้องทำไมฮะ
ไม่อยากพลาดมันเหรอ
อันนี้ชื่อก๊องแก๊ง ตัวนี้ชื่อน้องชาลีช้อปปิ้นนะเนี่ยมานอนเนี้ยทำไม ก๊องแก๊งกับชาลีชอบกินข้าวขยำปลาทู เกิดมาก็ได้เจอปลาทูเลยนะคะ กินเช้ากลางวันเลย วัยกำลังกิน ก๊องแก๊ง เธอทำอะไร เธอแอบมากินนมแม่ตัวเดียวเหรอ ก๊องแก๊ง ก๊องแก๊ง <laughs> ก๊องแก๊งเงยหน้ามานี่สิก๊องแก๊ง เธอชื่อกล้องก๊องแก๊ง <laughs> อันนี้คือคุณแม่กำไล ชื่อกำไลนะคะ แมวอะไรตัวแค่นี้เอง ชาลีไปไหนอะก๊องแก๊งแอบมากินนมตัวเดียว ชาลีไปไหนกำไลลูกไปไหนตัวหนึ่งหืม